สวัสดีครับวันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงขอนำเสนอ ท่าเตะตะกร้อนอกตำราไม่มีในสารบบกีฬาไทยนะครับ นักตะกร้อรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถฝึกหัดกันได้นะครับ นั่นก็คือท่ากบตบหลัง ก็เป็นตะกร้อนอกตำราที่เรามาร่วมกันพัฒนากีฬาไทยตะกร้อลอดห่วง ปัจจุบันเนี่ยทีมตะกร้อลอดห่วงเนี่ยมีน้อยลงนะฮะท่าเล่นก็น้อยลงนักตะกร้อรุ่นใหม่ๆเข้ามาเล่นตะกร้อลอดห่วงก็น้อยลงไปนะครับ กองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีจึงได้รวบรวมท่าเล่นตะกร้อลอดห่วงตั้งแต่อดีตนะครับในสมัยโบราณเลย นะครับก็อัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ ได้จำนวน33ท่าเล่นนะครับเป็นท่าเล่นโบราณโบราณที่ บรมครูในสมัยก่อนเนี่ย ได้บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ได้จัดทำท่าเล่นขึ้นใหม่โดยกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรี ที่นักตะกร้อรุ่นปัจจุบันสามารถเตะกันได้นะครับอีก7ท่าเล่นนะครับ ก็รวบรวมไว้เป็น40ท่าเล่น ในปีพ.ศ. 2565 นี้นะครับ จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยช่วง40 ปีที่ผ่านมานะครับนักตะกร้อลอดห่วงก็เตะกันไม่เกิน15ท่าเล่นนะครับ ก็เตะกันไม่ถึงครึ่งหนึ่งของท่าเล่นตะกร้อลอดห่วง ที่มีจำนวน30กว่าท่าเล่นเลยนะครับ เราก็เลยมารวบรวมไว้ ในเพจของกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับ ท่าเล่นกบตบหลังเนี่ยเป็นท่าเล่นที่39นะครับก็ให้คะแนน25คะแนนนะครับเป็นกติกาโบราณนะครับ เป็นกติกาแปร3คะแนนนะครับ คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทย มรดกไทย มรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com